ผมอยากเป็นคนที่โตกว่าพี่แอฟซึ่งเป็น <laughs> ต้องแต่งเป็นลุง
อ่ะงั้นคำตอบก็คือไม่เล่น
ไม่ใช่ ไม่เคยพูดเลย พี่อะนะ
นะนึกไม่ออกละ
ไม่มี <laughs> ยอม
อ่ะก็อยากเปลี่ยนบทบาทบ้างเรื่องนี้แอปนำตลอดเลยแล้วเขาก็จะเป็นแบบฟังมีอะไรก็ฟังเอาออนฟังเอาออนอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นแบบงุ้งยิงบ้างอ่ะมาให้เขานำบ้าง
ได้เดี๋ยวไว้ผมจะถ้ากลับมาเดี๋ยวผมจะมาเล่นเถื่อนๆกับพี่
อืม
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ก่อนโปรเจกต์เริ่มก็ขอบคุณ ใครหลายๆคนที่ ยังเอาใจช่วยโปรเจกต์เราเราไม่ได้ทำโปรเจกต์ที่มันออกมา perfect แต่เราก็พยายามเต็มที่ในสิ่งที่เรามีเนาะวันนี้เราเลยแค่รู้สึกว่าเราอยาก ให้คนดูเอาใจช่วยพวกเราจริงๆเราอยากให้เขาให้กำลังใจเราไปจนถึงจบจริงๆ
ก็